สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาสรุปตารางคะแนนแล้วก็อันดับล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกีนะครับ สองพันยี่สิบสอง ในฤดูกาลล่าสุด หลังจากที่จบนัดที่ เจ็ด ล่าสุดเองนะครับ นัดนี้นี่คือทีมซาริเย่ของเพียวและบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็เจอกับทีมอย่างวากิฟแบงค์นะครับหรือว่าแชมป์เก่า และก็ต้านความแข็งแกร่งของวากิฟไม่ได้นะครับ โดนเขาเนี่ยทุบคาบ้านเลยครับ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และก็ สิบสามต่อยี่สิบห้า นะครับ เซตสามนี่คือขาดลอยเลยนะ ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับนัดนี้ของซาริเย่ในเซตแรกนี่คือจังหวะดิวกันเลยนะ แต่ซาริเย่ก็แพ้ไปครับ แล้วก็มีช่วงเซตที่สองที่ซาริเย่เนี่ยนำแต้มห่างวากิฟแบงค์ไปเยอะเลย แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้อยู่ดีนะครับ โดนวากิฟแบงค์เนี่ยตามทันแล้วก็เอาชนะไปได้ครับ น่าเสียดายมากเลยเนาะ คือหลุดยาวไปเลยนะครับสำหรับซาริเย่อ่ะก่อนอื่นนะครับเราก็มาสรุปผลการแข่งขันในนัดนี้กันก่อนนะ จะเป็นตามนี้เลยนะครับ คู่แรกเนี่ยก็เป็นทางเฟเนบาเช่โอเปตเอาชนะไอดินไปได้ สามต่อศูนย์ เซต คู่ที่สองเป็นทางซิงโกตาช็อปเจอกับโคโกโรวานะครับ ทีมน้องใหม่เนาะ แล้วก็แพ้โคโกโรวาไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ สองต่อสาม เซต คู่ที่สามเป็นเติร์คฮาวายอลารีเอาชนะโบลูเบลาดินไปได้ สามต่อหนึ่ง นะครับ คู่ที่สี่เป็นเอ็กซาซีบาซิดานวิดนะครับจ่าฝูงในตอนนี้ของบอสโควิดเนาะ เอาชนะกาลาตาสรายไปได้อย่างสุดมันเลยนะครับ สามต่อศูนย์ คู่ต่อไปเป็นอิลแบงค์เจอกับโกไซโบรูก็อิลแบงค์นะครับทีมน้องใหม่แพ้กับโกไซโบรูไป ศูนย์ต่อสาม เซต และก็คู่สุดท้ายในนัดนี้เป็นซาริเย่เบเรเดซีนะครับของเพียวและก็บุ๋มบิ๋มแพ้กับวากิฟแบงค์นะครับแชมป์เก่าไป ศูนย์ต่อสาม เซตเช่นเดียวกันครับ ต่อไปเรามาสรุปตารางคะแนนแล้วก็อันดับล่าสุดในตอนนี้กันเลยดีกว่าเนาะ จะเป็นตามนี้เลยนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็น เอ็กซาซีบาซิดานวิดของบอสโควิดอยู่เนาะ แข่ง เจ็ด ชนะ เจ็ด รวดเลยนะครับ มี ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับสองเป็นเตอร์คาวายอลารีแข่ง เจ็ด ชนะ หก แพ้ หนึ่ง มี สิบแปด แต้มนะครับ สาม เป็นวากิฟแบงค์นะครับแชมป์เก่า แข่ง เจ็ด ชนะ หก แพ้ หนึ่ง มี สิบแปด แต้ม สี่ เป็นเฟเนบาเช่โอเปตแข่ง เจ็ด ชนะ ห้า แพ้ สอง มี สิบห้า แต้ม ห้า เป็นกาลาตาสลายนะครับของอิลคิลไอดินนะ แข่ง เจ็ด ชนะ ห้า แพ้ สอง เหมือนกัน มี สิบห้า แต้ม อันดับหกเป็นโกไซโบโรนะครับ แข่ง เจ็ด ชนะ สี่ แพ้ สาม มี สิบสาม เจ็ด เป็นโคโกโรวาเบลาดิน แข่ง เจ็ด ชนะ สี่ แพ้ สาม มี สิบเอ็ด แต้ม แปด เป็นไอดินนะครับ แข่ง เจ็ด ชนะ สาม แพ้ สี่ มี เก้า แต้ม เก้า เป็น พี ดี ที นะครับ แข่ง หก ชนะ สาม แพ้ สาม มี เจ็ด แต้ม พี ดี ที นี่คือนัดที่ เจ็ด ล่าสุดไม่ได้แข่งนะครับ เพราะว่าอ่ามีการเลื่อนไปเนาะ สิบ เป็นซิงโกตาช็อปนะครับ แข่ง เจ็ด ชนะ สอง แพ้ ห้า มี หก แต้ม สิบเอ็ด เป็นนิโลเฟ แข่ง หก ชนะ สอง แพ้ สี่ มี หก แต้มเช่นเดียวกัน แล้วก็มาถึงอันดับ สิบสอง นะครับ เป็นซาริเย่เบเรเดสปอร์ของเพียวแล้วก็บุมบิมนะ แข่ง เจ็ด นัดชนะเพียงแค่ หนึ่ง นัดนะครับ ก็คือชนะอิลแบงค์ไป แพ้ หก มี สี่ แต้มครับ สิบสาม เป็นโบโลเบลาดิน แข่ง เจ็ด แพ้รวดเลยนะครับ เจ็ด นัด มี หนึ่ง แต้ม แล้วก็ สิบสี่ เป็นทีมบ๊วยสุดในตารางตอนนี้นะครับ ก็คืออิลแบงค์แข่ง เจ็ด นัด แพ้รวดเลยนะครับ เจ็ด นัด มี ศูนย์ คะแนนครับ และนี่ก็เป็นตารางคะแนนและก็อันดับล่าสุดในตอนนี้นะครับซาริเย่ก็อยู่อันดับที่ สิบสอง เนาะก็มารอเชียร์มารอดูกันต่อไปนะครับว่าในเลกแรกเนี่ยซาริเย่จะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยก็บอกนะครับว่าถ้าซาริเย่ยังคงฟอร์มนี้อยู่เนี่ยมีโอกาสตกชั้นสูงเลยนะครับในลีกตุรกีปีนี้เนาะเอาใจช่วยเพียวแล้วก็หมูบิ่มกันนะครับอ๋อเดี๋ยวเรามาดูคนที่ top score ในแมตช์ล่าสุดของซาริเย่กันสักนิดนึงนะครับผมลืมไปนะเมื่อกี้เนี่ยก็คือนี่เลยทางซาริเย่เนี่ยคนที่
ทางครับ
top score ก็เป็นทางคิมเบอร์รี่ดิวเนอร์ทำไป สิบสี่ ชัชออนโมกสี่ สิบสอง บุษราคันซูคิลคิลีนะครับทำไป ห้า แล้วก็อัชราพรคงยศของเราทำไป สาม ครับ ด้านวากิฟแวงเนี่ยแชมป์เก่าคนที่ top score ก็คือเปาล่าเอโกโน ยี่สิบ แต้ม เซรากูเนส สิบสี่ กาบี้กิมาเรสนะครับ แปด แล้วก็นิก้าแดนโดรับจากเนเธอร์แลนด์ทำไป ห้า ครับ อ่าถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ นัดต่อไปเนี่ยซาริเย่ก็จะไปเจอกับทีมพีริสปอร์นะครับในวันที่
ทีม
ยี่สิบเจ็ด นะ ก็อย่าลืมรอเชียร์กันนะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยสวัสดีครับ